ลอยเลือดลอยลูก เมื่อเอา เขามาไหมครับ สวัสดีซี่เลยน้องเมื่อเนี่ย
สวัสดีครับ
ไปไหนเมื่อเนี่ย
มากินไอ้ยังก่อเฮิดเนื้อจูบ่ซอยจูซอยจูครับ
เนื้อจู ซอยจูครับเนื้อสดๆเลยครับ
เด้อครับเด้อเด้อ
ป้าดมันเนื้องามทุกวันเนาะ
เนื้องามครับ งามเลยครับ
ถ้ามีไงเนี่ยเป็นอย่างน้อง
สอบแสบหวานดีครับมาเด้อ
แก้วเพียแก้วเพียพี่น้อง
อย่าพสันนาทีนะครับกำลังหิวเขาพอดี
แซ่บป่ะ เดี๋ยวขาเสื้อยังมาก่อน
เชื่อครับ
น้ำยาน้ำยาพี่น้อง
ผมทราบครับ
น้ำซา สมบัวที่ครับ พวกนี้มันต้องกินสมบัวที่ โอ้ยพี่น้อง ยกน้องยกเดี๋ยว เอาพูดละแก้วบอกขึ้นยังไง
แล้วแก้วก็ดีกันครับ
เนาะมึงเอาแก้วนี้เนาะเดี๋ยวไอ้จะเอาแก้วนั้นเนาะ
ครับ ครับยุคใหม่
เอาเดี๋ยว รอแป๊บมึงพี่น้อง
อ่ากินนิดหน่อย
เอา น้อง
โอ้
ขาเสื้อบอลไหม
น้ำซ่าด้วยครับเล็กน้อย
ครับ มาเขาอย่างไรเนี่ย นี่ทำแมนดีใช่ปะ
เอานก
แมวแมว
นกครับ
มันบอเป็นแมวปะ
นกพิราบ
บอน่ะเสียงมันยงไหม
ว้าย เนื้อมะพร้าวครับเนื้อมะพร้าว
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บครับ
อืม
แซ่บครับ
ใช่ปะ
แมนกินผู้เดียวว่าแซ่บปันเนี่ย
ตัวนี้
หอมอยู่วะ
ตูน้ำตุ่ม ตัวนี้ ครับ ตูน้ำตุ่มเพื่อเราพี่น้อง
หรือว่าหิวกับบ่จาก
บอบอบอเขาโดนมันกินแต่พี่น้อง
เห็นปะ
ปั๊บ สุดบ่
แซ่บครับ สุด
แต่จะใบเนี่ยนี่ใบเนี่ยพี่น้องผมขาดใบใดคือใบนี่ครับ ใบนี่แต่ว่าน้องชายมันสิมาบอกมึงลองมึงดู
เอาผักติ้วดีครับ
นี่ครับ
ผักยังผักแพรวดีกว่า
ผักแพรวนี่ใบอันนี้มันมันติด มันตีตัดกินเลยพี่น้อง ซอยจุผมขาดไปเลยผู้ใดลองมึงเด้อดับข้าว
ดับข้าว
ปึ๊บ ครับ อืม
เดี๋ยวครับ
อืมเป็นไง
เสียเพื่อเอาครับ รสชาติไม่มีเปลี่ยน
เดี๋ยวอันนี้สุด อันนี้เอาของงานอะไรนี่ เอาพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องแซม คำยังไง เอา เอาเดี๋ยวพาเด้อ ขากล้องเป็นคนนี้
เออ
เบิ้งแก้วพี่น้องเบิ้งแก้ว มันกินเป็นแต่แซ่บเลยปากมันเป็นเอา
โอ้เฮียด้วยครับ อ่า อืม
แซ่บอ่ะ
เสียครับ
ไม่ต้องบอกถึงเลยเนาะยำแซ่บเลย
มันซอยซอยประทันครับ
มือซอยซอยไปทัน เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องเตรียมเนาะ ย่างจักสิสุกง่ายบู๊ย่าง
แป๊บเดียวใช่
โอ้ยเนื้องามพี่น้องมึงเนื้อรส มึงเนื้อครับยังไงรสครับงามครับ ปึ๊บ แซ่บป่ะ
เดี๋ยวครับ
ซอยจุรอบเที่ยงพี่น้อง กับน้องไส้ ประกาศเฮ็ดงานจังกะเมื่อยตัวบัดนี้พี่น้องเติมกำลัง ปั๊บ
รอบเที่ยงสิคำนะ
ฮะ
บ่ายสามกว่าแล้ว
คำหมดแล้ว สามสิบ พี่น้องทั้งประเทศลาวเพิ่นว่าสามพันหลืบ
บอก
เออเนี่ย สามพันหลืบแต่ว่าบ้านทั้งห้องสามสิบกีบเลยเนี่ย สามพันหลืบประชันเพิ่นว่า แต่ละอันห้องบ่คือกันแต่ละ
แต่ละที่ละมอง
ครับให้ผมพันหลืบน้ำเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพันเลย มาเด้อ แม่บ้าน ครับ เปิดกล้องก่อน พี่น้อง คุยเขามีไงเลยครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ครับมาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้สูตรไหม
เป็นไรน้อง
อันนี้สูตรไหม
ผ่อนผ่อน แซ่บป่ะ
แซ่บแล้ว แต่ ตัวนี้ก็แซ่บครับ สูตรเก่าก็แซ่บครับ
ต้มแต่ว่านั่น
บอก
สตูเก้าแหละแต่ว่าแต่เบียร์น้อย
บอก
เออนั่นเบียร์ เชื่อเหรอ เบิ่งแก้วสดกันพี่น้อง ของผมเครื่องเตียวและเครื่องแก้ว เห็นลาบเหนียว
มันไปยุ่งบะหมี่เลย
พอก็ไม่ได้เอ ได้แบบของร้านวัน
ได้ปะล่ะ
อืม อุ้ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นัวกว่า นัวคนละแบบ ทำนะ อืม
ไปบ้านนะสวัสดีที่ได้เท่า
สวัสดีจ้า
เปิดไฟหน่อยไหมยัง
มาแจงหัวยังตาม
อันนี้ตู้น้ำตุ่ม พี่น้อง ตู้เกียกตุ่ม คุณนะครับมึงเด้อพี่น้องเด้อ ตู้นอนตุ่ม
เอาแหงเขาร่มไปแล้ว
จะใช้เวลาอย่างแล้ว
อืม
เวลามันทำอย่างนี้
เจียวได้แซ่บ เจียวได้แซ่บ
แต่ว่าผมว่าของเก่านัวกว่าป่ะ เพราะว่า
มันหวานเลยข้าวต้ม
ฝีมือเราเบิด
ข้าวต้มอีกมันเลยเฮ็ดให้หวานให้หัวหอมหวานอันนั้นต้มใหม่ๆหัวหอมมันยังบ่ออกหวาน
อ่ะ ต้นเท้าเตะมาจบจ้ะ เฮ้ย
โอ้ยไปไปไหม้สิเชียว มันแบบดอก
ลอยเหลือดลอยลูก มึงเอา เขามาไหมเท่า เนาะ
ครับ
ซิมด้วย
เอาสอดมา เอาไทยไหม เอายกแม่ยกไปแม่ เลย อ่ะพี่น้อง ซิมดู เอาเลยซิมถ่ายสอดจังหน่อยก่อน
ครับ มาครับมาครับเนี่ย ครับ
ไปไหน
อืมขมลำแซ่บ
สมโอเลย เอาเบิดแม่
โอ้
โอ้เบิดเบิดเบิดเดี๋ยวให้กันจะพูดอ่ะ ว่าเป็นหน่อยดิครับพี่น้อง
จำซอยถือว่าเนาะ
เลยกูไปส่งมึงหรอก ไปเรื่อยข้างบัน มันเลยเฮ็ดให้กูตื่นเรื่อยมึงจะเฮ็ดให้ลูกสิบเอ็ดโมงกู
เอาไปทั่วที่ทั่วเดินเว้ย
เข้าไปทั่วที่ทั่วแดนมาก็ได้
แต่ยังดีมันยังมีหมูเดี๋ยวเอาอยู่หรอก
อืม
หายมัน
น้องไส้ เดินไฟมือหนึ่งประเทศไทยมาติดกล้องให้พี่น้องเมื่อนี่ บรรยากาศ
บอกไป
ล่างแอร์ หาความสวยดีหามาเทียบรถผมบอกตรงเลย
บอกไป
เฮ้ย ล่างแอร์ ครับ ช่างแอร์ในจับด้าน
บอกขนาดนั้นหรอครับ
คือเอาตัวบ่ขนาดจังไหนสด เนี่ย
โอ้ โอ้ ครับ
ดูครับ ส่วนเลือดก่อน ป๊าดเด็กมันก็ไปไหนก็เด็กเนี่ยสดใช่ปะ
เนาะเดี๋ยวจะหมดสดให้เจ้าเนาะ
สด แข็งสิ
เดี๋ยวบอกให้ถอยถอยออกมาบอกกันก่อน
ชื่อเนี่ยต้องซื้อแบบนี้
บอกถอยให้มาบอกกันก่อนได้สั่งงานเรียบร้อย
มา ให้เราอยู่ในใจเขาได้ยิน ป๊าดอันนี้แม่งเป็นจะแซ่บ
จาง
ตัวนี้เป็นตัวแซ่บว่าอย่างเกลือ
ต้อง
ร่างเกลือ
ต้องเอาซุปแห้ง
ซื้อไปเอฟซีมึงไง
จังเสียจังเสียแซ่บพี่นาง
แม่บ้าน ไม่ได้ตั้งใจดังเงินพอวอได้นี่ก็ได้
ทำไม พอมารู้เรื่อง
ตัวนี้นัวกว่า
โอ้ แซ่บบ่
หอมเออตัวนี้หอมกว่า แล้วว่าที่จังน้อยก็ที่เสียมีดอก
ใช่ปะ เอาก็บ่แบ่งไปทางอะไร
โอ้ยอยู่ถึงอยู่ดอกเว้ย
เยอะๆอืม
เยอะเยอะเยอะกัน
ในกันอยู่ ไม่ยากไม่ยาก
เยอะเด้อ
บางอย่างมันบ่แซ่บ
อืม
โอ้แซ่บเนี่ย
ไม่ต้องเอาซุปผัก
อืม
มันก็เผ็ดด้วยล่ะ
อืมโอเคเออใช่ครับ อืม
ส่วนตัวผมเบาอันนี้
อืม
มันยาจะดำน้ำมัก แต่ว่าผมตัวตัวผมอันนี้ สดหอย
แซ่บอยู่ หอม ตัวนี้ก็หอมดี
เราเห็นกับเขาแซ่บเลย
น่ากินมันน่ากิน
อืม แซ่บ
ขั้นสุกครับมันหยาบ
เดี๋ยวนี่
ว่ากิน
ต้องค่อยไป
ผู้ใดให้เขาเนี่ย
จาก
ใช่เหรอ
โอ้ย อยู่ที่เราจำเขา
โอ้ยเข้มจน เข้มจน บอก
มึงเหี่ยวด้วยนี่มึงเหี่ยวด้วยเอาเหี่ยว หอยเหี่ยว ในย่างครับย่างแบบ
บ่เอาเขา
เขาเขาจะไปนะ
ทำไมเขาไม่เขาผสมเขากำ
ทำนั้นกินเหล้าแข็งมามั้ง
เดี๋ยว ครับตัวนี้ อืม ครับครับ
อืมสดกับพี่น้อง
สดตัวนี้แล้วเหงื่อออกเลย
พริกสวน
มาพริกสวนพี่น้อง
สวนไม่ได้ประกาศเนี่ย เพิ่มเนี่ยมันเคี้ยวหนัก ไม่เผ็ดแห้ง
โอ้ย
เออ
แซ่บคือเก่า นัวคือเก่า
กินเนาะ
ตรงนี้มันครับเนี่ย แซ่บ
เอาอะไรจะสูบมากเลยครับ
ครับ
อะไรจะสูบไว้มันแสบเนาะ
อันนี้คือ มือเบิดเซยว่ะ มันเบิดเป็นเครื่องนึงแต่บ้านแต่ต่างกล่องครับเจ้า
ส่วนอันนี้ข้ามนี้ให้ เอฟ ซี เบิ่งจะข้ามในบัญญังน้องเรา เขาก็ ขอฝากให้ เอฟ ซี เพิ่นไว้ทำนี่เนาะแล้วเขาจะเจอกันคลิปหน้าเนาะ
แม่นครับครับผมสำเนียงแล้วครับ
พอหอมปากของพ่อพี่น้องเอ้ยพอหายคิดถึงนี่แหละครับสร้างแอร์ได้ตำนานครับปั๊บ
ครับ
เป็นไง
แซ่บคือเก่า
แถวเรา
นัวคือเก่าครับ
ครับไปแล้วครับสวัสดีเอฟ
ครับ
ซี นะ
สวัสดีครับ
ครับผมเอาใจแต่ดำ
เออจ้า
วัดดีจ้าก็ฝาก เอฟ ซี จะค้ำในบัญญังเขา
เอาอย่า
เจ้าของเพจ นี่แหละครับผู้จัด
ยาม
ต่อคลิปครับ
ไป
แซ่บปะ
ครับ
ครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผมสวัสดีครับ